คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงประโยชน์ของเบตาดีนยาสามัญประจำบ้านทั่วไปว่ามันเด็ดอย่างไรนะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับอ่าหลักๆเนี่ยมันถูกผลิตขึ้นมาใช้เป็นยารักษาแผลภายนอก เพื่อป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อเอาไว้ฆ่าพวกจุลชีพแบคทีเรียไวรัสอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าคุณสมบัติของมันคือเป็นสารออกซิเดชันเป็นสารที่สามารถออกซิไดซ์ทำลายพวกจุลชีพขนาดเล็กนี่นะตายเลยอย่างแบคทีเรียเนี่ยก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นี่พังเลยนะแล้วก็ทะลุเข้าไปทำลายถึงนิวเคลียสถึง ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนี่ตายนะครับแบคทีเรียตายเขาเลยใช้เป็นยาควบคุมผิวภายนอกแต่ไปใช้ภายในไม่ได้นะครับเพราะว่ามีความอันตรายสูงและใช้เฉพาะ area ที่เกิดจากภายนอกและไม่ได้ใช้เยอะนะครับใช้แค่บางๆเท่านั้นนะนะครับเนื่องด้วยตัวมันเองเนี่ยเป็นสารออกซิเดชันที่แรงมากอันดับต้นๆนะในที่เขาใช้ในทางด้าน ชีวเคมีทางการแพทย์ทีนี้มันมาจากไหนมันถูกผลิตมาจากสารไอโอดีนนะครับทีนี้ไอโอดีนเนี่ยมันยังเอามาใช้แบบนี้ไม่ได้มันจะต้องเอาไปสังเคราะห์ก่อนก็เลยจะมีการเอาไปสังเคราะห์เปลี่ยนโครงสร้างมันใหม่นะครับแล้วก็ถูกเรียกในภาษาทางวิทยาศาสตร์ว่า โพวิดอนไอโอดีนนะฮะหรือโพวิโดนไอโอดีนนั่นแหละนะครับโมเลกุล ไอ สอง ต้องกำกับด้วยนะมันไม่ใช่ไอโอดีนธรรมดามันเป็นไอโอดีน ไอ สอง ทีนี้ตัวนี้แหละออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแต่ว่ามันสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในทางสายสุขภาพสาย anti aging ได้ดีมากเลยเพราะมันเป็น indicator ชนิดหนึ่งที่ใช้สามารถที่จะชี้วัดได้ว่าสิ่งที่เราเอามากินเนี่ยมีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระดีแค่ไหนสูงแค่ไหนนะครับซึ่งตัวสารตัวนี้มันจะมีสีอะไรมันจะมีสีออกน้ำตาลออกสีเหมือนสนิมอ่ะนะฮะซึ่งสีเนี้ยไม่ได้เกิดจากการเอาสีอะไรใส่เข้าไปนะครับเป็นกระบวนการการสังเคราะห์โมเลกุลเนี่ยมันจะดูดกลืนแสงลำสีเขาเรียกว่ารังสีควอนตัมที่สายตามนุษย์มองเห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย นาโนเมตรเนี่ยมันจะดูดกลืนเข้าไป แล้วมันทำให้เกิดเป็นสีในตัวมันเองนะฮะทีนี้เวลาที่มันเป็นสารออกซิเดชันเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือสารตรงกันข้ามเนี่ยนะครับมาจ่ายอิเล็กตรอนให้มันมากพอเนี่ยมันจะปลดปล่อยคลื่นแสงที่มันดูดกลืนเอาไว้เนี่ยครับปล่อยออกไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคือสีนั้นจะหายไปจากสีสนิมเนี่ยนะครับจะหายไปเลยจะไม่มีสีเลยทีนี้อะไรก็ช่างที่มาทำให้เบตาดีนเปลี่ยนเป็น จากสีสนิมเป็นสีใสได้แสดงว่าสิ่งนั้นจ่ายอิเล็กตรอนเข้ามาหยุดกระบวนการออกซิเดชันได้ วิธีการเนี่ยง่ายมากเลยเอาสูตรแบบพื้นบ้านไม่ไม่ไม่ต้องแบบห้องแลบนักวิชาการมากว่าเออจะต้องไปตวงอะไรยากยังไงนะอาชัยแปลงสูตรมาให้แบบพื้นบ้านเลยนะครับ ใช้ช้อนโต๊ะที่เรากินข้าวนี่แหละหาง่าย ช้อนเนี่ยนะครับเต็มช้อนมันก็จะบรรจุได้ประมาณ สิบห้า ซีซี ถ้าใส่เป็นของเหลว เราใส่น้ำนะครับอ่าเราเอาน้ำมาหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับน้ำหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่คือสัดส่วนที่จะใช้นะครับใส่ลงไปในภาชนะ ถ้าเป็นสีขาวจะยิ่งดีเพราะจะเห็นชัดนะครับอ่า แล้ว เติมสาร เจ้าเบตาดีนนี้ลงไปสารออกซิเดชันนี้ลงไปนะครับอ่ารู้ไหมครับว่าหนึ่งหยดเนี่ย มันมีค่าการ เ, เกิดสารออกซิเดชันสูงมากแค่ไหนในหนึ่งหยดของเบตาดีนเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับมีสารไอโอดีน แอล สอง เนี่ยอยู่ที่สิบยกกำลังสิบแปด ถ้าเกิดถอดออกมาแล้วเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านล้านสามครั้งนะครับโมเลกุล คือมหาศาลนะพูดง่ายๆมันเยอะมากแค่หยดเดียวเนี่ยมันมันมีอนุภาคของ สารอนุมูลอิสระแบบท่วมเลยมหาศาลเลยการที่เราเติมมันลงไป ในน้ำสิบห้า มิลลิลิตร เนาะตวงแบบบ้านๆเลยไม่ต้องหาสลิงให้ยาก พอเราใส่ลงไป มันก็จะหนึ่งหยดเนี่ยมันจะเกิดสีสนิมขึ้นในน้ำน้ำก็จะเริ่มที่จะเป็นสีสนิมแบบนี้นะครับอ่าทีนี้หนึ่งหยดเนี่ยนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าความความเข้มข้นไอสารอนุมูลอิสระที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ อยู่ในระดับ oxidative stress ที่สูงมาก สูงขนาดไหนสูงกว่าที่เกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์เวลาร่างกายมนุษย์เนี่ยมันย่ำแย่คือมันเกิดภาวะอนุมูลอิสระเยอะแล้วทำลายระบบทำลายอะไรในร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่า oxidative stress นะครับที่เกิดขึ้นในเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ย หนึ่งหยดต่อน้ำสิบห้า มิลลิลิตร เนี่ยแรงกว่าที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์ หนึ่งพัน เท่า หมายความว่า ถ้าเกิดว่าความเข้มข้นแค่นี้นะเกิดขึ้นในร่างกายเราครับ เซลล์คุณตายได้เกินกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบแปดรอบ นะฮะ มันรุนแรงมากเพราะว่าไม่ต้องแรงขนาดนี้ร่างกายก็ล่มสลายเกิด necrosis ของเซลล์แล้วตายแล้วครับไม่รอดอันนี้คือแรงกว่าที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราที่สุดๆอ่ะ หนึ่งพัน เท่าสรุปร่างกายเราไม่มีทางจะเข้มข้นขนาดนี้ได้แต่ว่าเราดูแล้วเอ๊ะสีมันก็ยังไม่เข้มมากพอเราเวลาเราพิสูจน์อะไรเราอยากจะเห็นให้ชัดๆใช่ไหม เราเลยใส่ลงไปสองหยด เปี้ยงสองหยดนะ สองหยดเนี่ย คือเข้มขึ้นยังตอนนี้เป็นน้ำสีสนิมชัดเจนแล้วนะขนาดนี้ก็พอมองออกแล้วขนาดนี้ความเข้มข้นคือ รุนแรงกว่าที่สามารถเกิดขึ้นในระยะท้ายๆในร่างกายเรา สองพัน เท่า สองพัน เท่านะครับสะใจไหม สองพัน เท่าไม่สะใจขอ สามพัน เท่าครับ สามหยด นี่คือเป็นไปไม่ได้เลย ที่ ในร่างกายใครจะเกิดขึ้นนะเพราะตายก่อนหน้านี้ไปนานแล้วเซลล์คุณระเบิดไปก่อนหน้านี้นานแล้วนะฮะอ่ะนี่คือ สามพัน เท่า เซลล์คุณตายเกินกว่าสอง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบรอบอ่ะเอาง่ายๆนะอ่าตายแล้วตายอีกอ่ะฆ่าได้หลายรอบเลยอ่ะนะฮะ <laughs> มี สองพัน กว่าชีวิตก็ไม่พอกับความเข้มข้นขนาดนี้ที่จะตายซ้ำตายแล้วตายอีกนะอ่ะทีนี้ พอเป็นอย่างนี้หมายความว่านี่คือโคตรแห่งสารอนุมูลอิสระที่แรงมาก ถ้ามีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดใดอ่ะ ไปสลายมันให้ขาวระเบิดทิ้งออกไปได้หมดเลยอ่ะแสดงว่าสารนั้นคือโคตรเจ๋งนะต้องเจ๋งมากพอนะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูเลยแม้แต่สิ่งที่ไม่ต้องสดเอาแบบแห้งๆเลยเนี่ยนะ มาดูกัน เปลือกเงาะ ยังไม่ต้องต้มด้วยนะ คือเปลือกเงาะเนี่ยนะ มันจะมีสารสำคัญที่เขาเรียกว่า เอลจิเทนินแล้วก็เจโรไนอินนะอ่ะสารนี้เป็นสาร hydrolyzable คือ ถ้าไปโดนน้ำมันจะสลายออกมาในน้ำยิ่งถ้าน้ำมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นมาจะยิ่งดึงออกมาได้มากอันนี้เอาน้ำเย็นๆชืดๆแบบนี้เลยดูว่าสารต้านอนุมูลอิสระในเปลือกเงาะเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้น้ำนี้ใสขึ้นมาได้ไหมมาดูมุมนี้ชัดๆนะน้ำสีสนิมนะครับเทียบเท่า สามพัน เท่าที่จะฆ่าร่างกายได้เลยนะครับ ระดับ factor สามพัน เราใส่ลงไปเลยครับอ่ะ ทีนี้ด้วยความที่มันแห้งใช่ไหมกว่ามันจะละลายก็จะใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าอาชัยจะไม่ตัดต่อนะเอาตามเวลาจริงเลย เท่าไหร่เท่านั้นก็คือจะพยายามที่จะ ให้มันดูดน้ำเข้าไปอ่ะให้มันเริ่มที่จะละลายสารออกมานะครับ จริงๆน้ำนี้ก็ไม่ใช่น้ำร้อนด้วยนะถ้าน้ำร้อนอ่ะก็จะเร็วเพิ่มขึ้นแต่เป็นยังไงแค่นิดเดียวคุณเริ่มเห็นไหม แค่แป๊บเดียวนะ นี่นะ นี่จริงๆถ้าเราแค่ต้มมาแล้วเราเอาเอาน้ำต้มจากนี้มาหยอดนะคงจะใสปิ้งขึ้นรวดเร็วเลยอ่ะเป็นยังไง คือแค่นี้ขนาดมันยังไม่ละลายออกมาเท่าไหร่เลยนะนี่นี่ เป็นยังไงอ่ะสนิมไปไหนหมดอ่ะ นี่ครับ นี่คือระดับการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากนะครับทีนี้เนี่ยนะครับอย่างในเปลือกเงาะเนี่ยนะครับเขาศึกษาเรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระของสารในเปลือกเงาะเนี่ย คือระดับ หกหมื่น เกือบทะลุ เจ็ดหมื่น ของค่า โอ แลก สกอร์นะครับคือมันสูงอ่ะมันสูงสูงในราคาที่ต่ำถ้าเราหาได้นะแค่มันหายากซะหน่อยแหละเป็นเกษตรอินทรีย์มันก็จะปลอดภัยเห็นไหมน้ำใสกริบเลย เป็นยังไงล่ะครับไอ้นี้ยังไม่ทันแบบพองตัวอะไรเท่าไหร่เลยเนี่ยลองนึกดูว่าแค่อันหนึ่งเนี่ย มันต่อต้านอนุมูลอิสระความเข้มข้นที่มากกว่าเกิดในร่างกายเรา สามพัน เท่าอ่ะแล้วมันปราบได้ขนาดนี้คิดว่าเจ๋งแค่ไหนล่ะครับแค่นี้ก็คงจะได้เห็นกันแบบจ่าๆแล้วนะใสกริบเลยน้ำ นะครับ นี่คือประสิทธิภาพทีนี้ นี่คือความสนุกด้วย ความสนุกของคนที่เข้าใจแล้วฉันมีเครื่องมือเด็ดราคาถูกแล้วตอนนี้ฉันอยากลองอะไรฉันอยากลองสมุนไพรชนิดไหนผลไม้แห้งผลไม้สดผักแห้งผักสดลองกันไปเถอะ ลองกันไปอย่างน้อยเราก็ได้รู้หนึ่งอย่างว่าไอ้สิ่งนี้ต่อต้านอนุมูลอิสระนะฮะเวลาเลือกหาอะไรมากินในร่างกายโอ้ยต่อต้านอนุมูลอิสระดีโดยเฉพาะถ้าเป็นไปได้หาแบบพวกเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษมันก็ไม่ต้องมารับกับพวกเคมีด้วยก็จะดีมากนี่คือ ทริคหนึ่งนะของคนที่เป็นสายสุขภาพแล้วก็โอเคอยากจะเห็นอะไรให้มันเป็นวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ได้นะครับก็เบตาลีเบตาดีนนี่แหละไปซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปยาสามัญประจำบ้านนะครับใส่แผลภายนอกได้แล้วก็เอามาใช้ตรวจสอบความสามารถในการต่อต้านอนุมูลอิสระแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ระดับขั้นสูงนะครับเขาก็ต้องใช้ ทำไมเขาต้องใช้รู้ไหมคือเวลาที่เขาอยากจะทดสอบอะไรสักชิ้นอ่ะค่าใช้จ่ายสูงมากถ้าระดับไปตรวจวัดหาค่า โอเล็กสกอร์ อะไรแบบ เครื่องไม้เครื่องมือคือมันแพงมากนะเขาจะมาลองมั่วซั่วทีเป็นแสนชนิดไม่ได้เขาก็ต้องคัดเลือกแสนชนิดให้เหลือหมื่นชนิดหมื่นชนิดให้เหลือพันชนิดพันชนิดให้เหลือร้อยชนิดร้อยชนิดให้เหลือสิบกว่าชนิดแล้วสิบกว่าชนิดนั้นเนี่ยคือจะใช้พวกนี้ตรวจสอบมาก่อนว่าโอ้โหมันเด่นมากเลยมันเด่นกว่าตัวอื่นมากทำลายได้เร็วมากถึงจะค่อยคัดแรงขึ้นไปเพื่อที่จะไปตรวจระดับละเอียดในระดับโมเลกุลเลยว่าได้คะแนน ค่า โอเร็กสกอร์ เท่าไหร่อะไรพวกนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็ต้องใช้พวกนี้เขาก็ใช้ครับ นะฮะใช้เบื้องต้นเลยอย่างเราบ้านๆสบายๆครับหาได้นะฮะในครัวเรือนไปลองจัดกันดูนะอยากรู้อะไรไปจัดเลยนี่คือความรู้ที่อาจารย์อยากจะแบ่งให้ทุกคนไปทดสอบแล้วจะได้หาดูว่าอะไรน่าสนใจไม่น่าสนใจนะครับ